นี่ Camerawoman เรามาถ่ายรูปกันเลยดีกว่าไหม
อืม ได้แหละ
กูเห็นขนนกแล้วหนึ่ง วิธีการป้อนข้าวสำหรับแม่และลูก อ่า แบบนี้ถูกแล้ว ดูอีกฝั่งหนึ่ง โทษทีส้วมเวนพอดีกับข้าวมันไม่มีน่ะ แดกก็ดีก่อนแล้วกันนะ หมอเถื่อนยังไงวะเนี่ย เอาละทีวีพร้อมจะนอนหรือเปล่า นี่ฉันไปขี้เลี้ยงแกนะเนี่ย ก็ ก็พร้อมอยู่ แต่ถ้าผม ผมว่า ว่าผิดอันหรือเปล่า ทำไม มันก็ดูดีนี่นะ คุณเอาภาพคมมาลิตันโฮนี่มาทำไมครับ อ๋อ นั่นแปลว่าผมสำหรับชายชาตรีเท่านั้น ไม่แปลกหรอกทำไมทีวีมันรู้สึกแปลกๆ